ได้จากการจำหน่ายไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้แก่สภากาชาดไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
สนับสนุนโดย ซื้อกองทุนอะไรดี ไทย อี เอส จี ลดหย่อนภาษีสูงสุด สามแสน บาท ถือเพียงแค่ ห้า ปี จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง นึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับคุณนพจรสใจเกษม คุณสจีคันธยศ ดิฉันกมลพรวรกุลค่ะ
ขอเริ่มข่าวแรกกันที่มนุษย์ป้ากันก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสมุทรปราการพระประแดงเมื่อมนุษย์ป้าจับกลุ่มรวมตัวกันไปดูรถแห่หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะไม่ได้หัวร้อนแต่ว่าคุ้มคลั่งเลยความคลั่งเนี่ยมันไปถึงบนฟ้าแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งบินจากไต้หวันจะกลับมาไทยปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยคลั่งอะไรก็ไม่รู้ทางด้านของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้โดยสารคนอื่นต้องช่วยจับตัวกันเอาไว้เพราะเขาจะไปเปิดประตูฉุกเฉินนะคะนี่คุณผู้ชมลองดูนะ
มีโชคจะเลือกเอา
แต่เข้าศูนย์บำบัดวนเวียนอะออกมาก็ทำร้ายคนอีกแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมพักกันก่อนดีกว่าสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องพื้นที่ชลบุรีอันนี้พ่อแม่แทบจะขาดใจลูกน้อยวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนถูกรถตู้ทึบคันชนแล้วหนีน้องเสียชีวิตนะพ่อกับแม่บอกว่าเขากำลังเพิ่งเริ่มพูดไม่กี่วันเองเรียกพ่อแม่แล้วน้องก็จากไปเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ทุกการเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่แล้วเลือกเสริมด้วยซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอนที่มี ดี เอช เอ และโอเมก้าสามสิบหก ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ถ้าคุณอยากพักใจ ลองมองหาสัญลักษณ์ Crystal Blue Line เส้นทางสายสีฟ้า ที่จะพาคุณได้ออกไปใกล้ชิดกับพื้นที่สีฟ้าทั่วประเทศ Crystal เชื่อมคุณสู่พื้นที่สีฟ้าอีกครั้ง
ยิ่งวัยผู้ใหญ่ยิ่งต้องใส่ใจร่างกาย เลือกแอนลีน มีสารอาหารหลากหลาย ได้ประโยชน์ ดื่มแอนลีนทุกวัน
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แค่เปิดถุง หัววัวคันไถสแกนแล้วรวยได้กระบะสแกนแล้วรวยได้มอเตอร์ไซค์สแกนแล้วรวยได้ทอง
แจกทองทุกวันสะสมแต้มวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ชิงโชคถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย จัดการด้วย Dove Micellar Vitamin Booster boost ด้วยวิตามินสุดเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย ช่วยให้ผมขาดร่วงน้อยลง สิบสอง เท่า ปลายไม่เปราะขาด Dove Micellar Anti Hair Fall
ยิ่งวัยผู้ใหญ่ยิ่งต้องใส่ใจร่างกาย เลือกแอนลีน มีสารอาหารหลากหลาย ได้ประโยชน์ ดื่มแอนลีนทุกวัน
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
สนับสนุนโดยคูโบต้าคอนเน็กตัวจริงที่ไว้ใจโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ซันซิล Power Shot ทรีทเมนต์ใหม่ ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังในหนึ่งช็อต เราคือนมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ
คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องพื้นที่ชลบุรี คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าช่วยตามหารถกระบะตู้ทึบสีดำถ้าใครมีภาพเป็นหลักฐานส่งมาให้เขาแล้วก็ครอบครัวหน่อยต้องมีคนออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้ภาพณจุดเกิดเหตุค่ะเป็นรองเท้าของคุณพ่อ